Guten Morgen ค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าประเทศเยอรมนีค่ะ วันนี้นะคะ <laughs> หิมะตกค่ะ แล้วเปิ้ลเอาปลาของเปิ้ลวางไว้นอกบ้านนะคะทุกคน สภาพปลาที่เอาเข้ามาในบ้านก็จะเป็นแบบนี้ เปิ้ลห่อฟอยล์ไว้นะคะ แล้วเปิ้ลก็เอาตั้งไว้ข้างนอกเพราะกลิ่นมันแรงนะคะ แล้วดูค่ะทุกคนหิมะ หิมะเพิ่งตกวันแรกนะคะของปีนี้นะคะ วันนี้นะคะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะคะ กลางคืนนะคะดู ต้องมา แกะน้ำแข็งออก หิมะออก หิมะ <coughs> ตู้เย็นข้างนอกโดนพายุหิมะถล่มนะ <laughs> หม้อเมื่อของเปิ้ลนี่ไปหมดเลยค่ะ ก็คือว่าหิมะกลบหมดเลยนะคะนี่ออกมาก็จะเป็นปลาค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปข้างนอกนะคะ เวลาเปิ้ลไปทำงานเวลาหิมะสูงๆแบบนี้เปิ้ลทำยังไงนะคะ <laughs> ไปยังไงแล้วเคสต้องเดินไปโรงเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ปลาของเปิ้ลนะคะ เปิ้ลห่อไว้นะคะ ก็คือปลาคล้ายๆปลาซาบะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เคสชอบกินตอนเช้านะคะ เปิ้ลห่อไว้เพราะว่าเมื่อวานอบแล้วกินครึ่งตัว แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นข้างนอก <laughs> ก็คือเอาไว้นอกบ้านนะคะ พอหิมะตกสภาพก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ นี่ค่ะคือหิมะที่หุ้มอยู่นะคะ อืม คือขาวสะอาดดีมากเลยค่ะทุกคนดู สวยเนาะ เหมือนเกล็ดหิมะที่อยู่ในแบบว่าในตู้ช่องฟิตเลยนะคะเนี่ย อ๋อ พอปั้นแข็งๆก็เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ อืม ถ้ามีน้ำแดงก็มีน้ำน้ำแดงมีค่ะ ราดกินได้เลยนะคะ แต่เปิ้ลไม่กล้ากินนะคะ กลัวมันมันแบบว่าไม่สะอาดอะไรเงี้ย นี่ค่ะ ปลาของเปิ้ลค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าพระอาทิตย์ขึ้นเดี๋ยวเปิ้ลจะพาดูข้างนอกนะคะทุกคน เด็กน้อยตื่นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ตื่นเช้าแล้วนะคะนุ่นค่ะ หกโมงห้านาทีนะคะ ตื่นไม่ถึงห้านาทีนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กน้อยมาดูอะไร ดูอะไรค่ะ ไปเปิดตู้เย็นของเปิ้ลกันค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตู้เย็น
ตู้เย็นยักษ์ของเปิ้ลนะคะ ว้า
หิมะ
ว
หนูชอบหิมะ
นี่ยังพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ ว่าหกโมงนะคะ ดู
โอ้ย
ดูหม้อของเปิ้ลค่ะ <laughs> อันนี้เอามาใส่จานไว้ให้
จาน เย้
เออ เหมือนฝนจะตกเลยนะ หรือว่าหิมะตกมาไม่เข้าใจ โอ
แม่มันนุ้่มเริ่มนุ่มขึ้นนะคะ
มันนุ่มค่ะ เพราะหิมะแรกขาวสะอาดลูก
ขาวสะอาด
ขาวสะอาดมากเลย โอ้ เดี๋ยวค่อยเล่นลูกป่ะ นี่นะคะ แล้วก็
เดี๋ยวแม่เปิด
เคสเคสจะมีอะไรนะคะ
โอ้มาม่ามันมีอันนี้เลยอ่ะ
ใช่ เกล็ดน้ำแข็งหนาวมากค่ะทุกคน นี่นะคะ จะเป็นปฏิทินนะคะ เขาเรียกว่าเป็นแบบว่าเปิดนะคะ แต่แต่ละวันปฏิทินของเดือนธันวาคมนะคะ ที่นี่เขาจะมีแบบนี้สำหรับเด็กนะคะ แล้วเราเปิดขึ้นมาก็คือวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
อันนี้ เมื่อวานหนูไม่เจอหนึ่งค่ะแล้วที
อ๋อ แต่วันนี้เจอเหรอลูกเหรอ
แต่ตอนเมื่อวานหนูเจอค่ะหนูแอบกินนิดนึงค่ะ
โอ้นี่ค่ะ เอาเปิดแล้วนี่นะ นี่วันที่หนึ่งนะคะ
หนูแอบกินนิดนึง
แล้วเขาก็จะได้เป็นของขวัญข้างในว่าเป็นอะไรนะคะ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลต
รูปบ้านค่ะหนูกินนิดหนึ่ง
เออไหนลองโชว์สิคะว่าอร่อยว่าตื่นเช้ามาก็กินเลยเหรอคะ
เมื่อวาน
อื อ นี่นะคะเขาก็จะเปิดทุกวันทุกวันนะคะ จนครบวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เปิดถึงวันที่
ฮะไม่ใช่สามสิบหรอ
ยี่สิบสี่ ไม่สามสิบลงถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ยี่สิบห้า เป็นวันคริสต์มาสนะคะ นี่ถึงแค่วันที่ ยี่สิบสี่ วันสุดสิ้นสุดนี่นะคะ ก็จะมีช็อกโกแลตต่างๆให้เด็กนะคะ มันจะมีหลายแบบนะคะ จะมีแบบเปิดออกมาเป็นของเล่น เปิดออกมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เปิ้ลเลือกเป็นช็อกโกแลตใช่ลูกมีหลายแบบนะคะ
เหรอ
อันนี้จะเป็นมินเนี่ยนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ
คร ที่โรงเรียนที่โอเคส ก็มีแบบหนูค่ะ
หรอคะ อ๋อ น้ำลายจะไหลค่ะ ในชุดนอนเป็นอะไรคะ ไหนดูสิคะ เออ ชุดนอนเป็นชุดซานตาคลอสนะคะ อ๋อ เตรียมพร้อมแล้วค่ะทุกคน
อีกอันหนึ่งก็ไม่ใช
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ
่
ว่าหิมะจะสวยขนาดไหน ดูเด็กน้อยต้องเดินไปโรงเรียนท่ามกลางหิมะค่ะ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วค่ะ นิดนึงค่ะ นี่เจ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ ดูทุกคนขาวแบบ โอ้ยขาวมากแม่ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เลยนะคะ ดู หม้อเปิ้ลนะคะ ดู โอ้โห ตอนนี้ยังตกอยู่นะคะ ยังไม่หยุดนะคะ มันขาวมากเลยค่ะ กลางคืนก็จะสว่างนะคะ เพราะว่าความขาวของหิมะดูอะเปิ้ลจะไปทำงานยังไงทุกคน ไปกันค่ะ นี่ค่ะ การแต่งตัวของพวกเรานะคะ ไหนดูเคสสิคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นถุงมือพวกเล่นสกีพวกอะไรนี่ค่ะเสื้อ
ยังไง ดึงขึ้นอีกนิดนึง
นี่ก็จะเป็นของเปิ้ล <laughs> คุมมาถึงนี่เลยค่ะทุกคน วันนี้หมวกขาวนะคะ ปิดผ้าปิดปาก
มันก็หมวกขาวค่ะ
อ๋อ หนูก็หมวกขาวค่ะ โอเคค่ะ ออกไปข้างนอกกันค่ะ ไปดูหิมะกันค่ะ
ค่ะ เย้ ค่ะ
ดูหน้าบ้านเราซะก่อนค่ะทุกคน โอ้โห
อยากจับอ่ะ
ยังตก โอ้ย
ทำไม
ดูขาวมากเลย หิมะยังตกอยู่เลย
มันยังตก
ใช่ หิมะยังตกอยู่เลยลูก เดินระวังนะ เข้าใจไหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ย ดูตรงนี้ค่ะทุกคน โอ้ย
เย็นเยอะ
ไปค่ะ ไปโรงเรียนได้แล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายทุกคนก่อน
ได้ค่ะ
ยังตกอยู่เลย อืมจุ๊บมาก่อนนะคะ
อืม
บ๊ายบายค่ะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวมาก่อนค่ะ
เคสบ๊ายบายเคสค่ะ โอ้ย ดูเวลามันมันติดกับต้นนี้สวยมากเลย ดู อืม โอ้รถนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ สูงกันไปเลย สามีเปิ้ลไม่เอารถเปิ้ลไป เอารถตัวเองไปวันนี้ ดูมันสูงมากเลยค่ะทุกคน เปิ้ลต้องใส่รองเท้าแบบเนี้ย โอ้ นี่รถเปิ้ลก็ โอ้ย โอ้ my god ปีนี้ตกแรงนะคะ ตกเยอะกว่าปีที่แล้วเยอะเลย ปีที่แล้วนี่ แทบจะไม่มีเลยค่ะทุกคน นี่ยังตกอยู่เนี่ย หน้าเปิ้ลเริ่มขาวแล้ว โอ้ย ไปทำงานหน้าเปียกค่ะ หาจักรยานก่อน จักรยานอยู่ในโรงรถ โอ้ ไปค่ะ หาจักรยานตั้งนานค่ะทุกคน โอ้ย แล้วหิมะก็ตกด้วย โอ้ขาวไปหมดค่ะ ดูทำบลีนเคส พื้นหลังบ้านนี่ขาว ขาวสวยมากเลยค่ะ หิมะสะอาดมากเลยนะ ถ้าตกตอนแรก จักรยานไม่รู้จะปั่นได้ ต้องไปปั่นบนถนน มาดูสภาพค่ะทุกคน โอ้ยดูสวยมากเลยค่ะ ว้าว ชอบจังเลยอะ ไม่มีใครคิดสวยเหมือนเปิ้ลเลยเนาะ คนแถวเนี้ย ไปค่ะ ทำงานกัน ดูถนนค่ะ ไม่รู้จะขับยังไงเนี่ย ปั่นยังไงเนาะ <laughs> ก็คงต้องเดินจูงไปก่อน เดี๋ยวเปิ้ลลองปั่นดู โอ้ ปั่นได้ค่ะ อ่ะ รถข้างหลังก็มาอีก โอ้ยดูบ้านค่ะทุกคน ไปเรื่อย อ่ะยูจะไปนี่ ไอจะไปนู่น อ่า ดูเด็กน้อยไปโรงเรียน <laughs> เดินเล่นกันอย่างเงี้ย กว่าจะถึงโรงเรียนนะคะ นี่มาเข้าตา อุ้ยตรงนี้ตกหนักมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สภาพคนอยู่เมืองนอกค่ะ กลัวล้มมากเลยอะ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วปั้นล้มนะคะ เพราะว่าเบรกมัวแต่ถ่ายรูปนะคะ เบรกแล้วล้มนะคะ ปีนี้ต้องทรงตัวให้ดี ลื่นมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย ดูนู่นค่ะ เอาหิมะออกนะคะ จากรถ กว่าจะได้ไปทำงาน โอ้ตอนนี้มือแข็งแล้ว อากาศลบหนึ่งองศานะคะ ต้องขับสองมือค่ะทุกคน ต้องปั่นสองมือ โอ้ หนาวมาก โอ้ โอ้ โอ้มือแข็งหมดแล้ว โอ้ โอ้ดูตรงนี้ค่ะ ขาวโพลนเลย โอ้ โอ้ เดี๋ยวเรามารอดูตอนเย็นนะคะ ว่าพอหิมะตกแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ มันจะดำไหมนะคะ ตอนนี้เปิ้ลขอปั่น <laughs> ไปทำงานค่ะทุกคน ไปค่ะ โอ้หิมะพายุหิมะ อาหารเที่ยงวันนี้ค่ะ ที่บริษัทเขาทำสปาเกตตี้เลี้ยงนะคะวันนี้ เลี้ยงเดือนหนึ่งประมาณ สามสี่ ครั้งค่ะ ดูบรรยากาศข้างนอกค่ะนู่นสวยมากเลย กินข้าวกันค่ะ กาแฟแก้วหนึ่งนะคะ นู่นค่ะ เพื่อนๆกำลังมาแล้วค่ะ ไปค่ะทุกคนเลิกงานแล้วค่ะ กลับบ้านกันค่ะ เลิกงานแล้ววันนี้เลิกงานเร็วนะคะ บ่ายสามโมงนะคะ ดูบรรยากาศค่ะทุกคน ที่ถนนมันเริ่มแห้งไปแล้วนะคะ โอ้อยู่ด้วยกันจนถึงเลิกงานเลยค่ะวันนี้ โอ้ บาย เพื่อน <laughs> ดูนะคะ ที่มันอยู่ข้างถนนแบบนี้มันก็จะดำเนี่ย เหมือนขี้เลนขี้ตมอะไรเงี้ยค่ะ แต่พออยู่ข้างในตรงหญ้าตรงอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ทนแล้วก็เป็นสีขาวนะคะ นี่ยังเย็นอยู่เลยนะคะ น่าจะประมาณหนึ่งองศาอุ้ยหูเหอเย็นหมดเลยค่ะ โอ้ยวันนี้โชคดีค่ะ ที่บริษัทนะคะ เขาแจกเป็น เอ่อ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เป็นโบนัสอะค่ะ เป็นเอา เป็นบัตรซื้อของที่ห้างเอดิก้านะคะ ก็คือเหมือนห้างสรรพสินค้าบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ก็ได้ทุกคนนะคะ ที่ทำงานครบหนึ่งปี คนที่ทำงานประจำอะไรเงี้ยค่ะ เปิ้ลก็ได้มาแล้วค่ะ ปีแรกค่ะ ปีนี้ <laughs> โอ้ยดีใจค่ะ ได้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ ก็ต้องไปช็อปที่ห้างเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ได้เป็นเงินสดนะคะ โอ้ยหนาวพูดไปก็หนาวดูกอง snow ค่ะทุกคน โอ้ย ดูกองหิมะค่ะ ลูกสาวเปิ้ลคงดีใจวันนี้ เล่นทั้งวัน โอ้ย เดี๋ยวไปดูที่บ้านเปิ้ลนะคะ ว่ามันละลายหรือยัง ดูหลังคาบ้านนะคะ นี่หมู่บ้านของเปิ้ล ดูหลังคาแต่ละหลัง ขาวหมดเลย นี่ทุ่ง ทุ่งที่ปลูกของเขาเรียกว่า ไร่นะคะนี่ โอ้ยมองไปทางไหนก็ขาวไปหมด ดีมากเลยค่ะ ชอบ ฝรั่งบ่นใหญ่เลยค่ะว่า ฝรั่งบ่น เพื่อนฝรั่งบ่นบอกว่า ปีนี้หิมะตกเยอะ แล้วก็เปียกหนาวอะไรเงี้ย แต่เปิ้ลอยากให้มันตกแบบนี้ค่ะดี ถึงมันจะทุลักทุเลไปหน่อย แต่ก็โอเคค่ะ โอ้ย โอ้ย รถไฟมาค่ะ เปิ้ลต้องรอ จอดรอรถไฟนะคะ ถ้าจอดรอตอนนี้ สองขบวนค่ะทุกคน กว่าจะได้ข้ามเข้าไปใน ในบ้านเปิ้ลนะคะเนี่ย ต้องค่อยๆเบรกนะคะอู้ดูกองหิมะ ตรงนี้เขียวอยู่เลยโอ้ค่ะรถไฟไปแล้วค่ะ เปิดแล้ว ที่บ้านเปิ้ลยังสูงเหมือนเดิมค่ะ มีแต่รถสามีเปิ้ลนี่ลอยล้อรถสามีเปิ้ลเข้ามา เดี๋ยวพาเคสมาปั้น มาปั้นหิมะค่ะ โอ้ยมาปั้นมนุษย์หิมะนะคะ ดูโอ้ยมันลึกมากเลยค่ะ สวย ดูในทำมรีนเคส นี่ค่ะเป็นกองเลยค่ะ โอ้ มือเย็นไปหมดแล้วเปิ้ลถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างบน กันนะคะ ว่าภาพตอนสว่างแล้วมันจะเป็นยังไง จอดรถก่อนค่ะ นี่ค่ะสามีเปิ้ลเขาตัดฟืนไว้นะคะเอาไว้ก่อไฟนะคะนู่น ยาวเต็มไปถึงนู่นเลยค่ะ เผากันได้ทั้งปีค่ะ โอเค เดี๋ยวเปิ้ลเอาฟืนขึ้นบ้านดีกว่าสงสัยแฟนเปิ้ลจะลืมค่ะ นี่ค่ะเอาใส่ตะกร้าขึ้นไปข้างบนนะคะ ใครว่างก็ทำนะคะไม่ต้องรอให้แต่ผู้ชายทำเขาก็ทำงานเหมือนกันเนาะ เป็นชอบอันแบบนี้ เคสยังไม่เลิกนะคะเคสเลิกสี่โมงนะคะวันนี้ เปิ้ลเลิกเร็ว โอ้มาดูถนนหน้าบ้านค่ะ เนี่ยถ้ามันเก่าแล้วมันก็จะดำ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 แบบนี้ค่ะดูกองเป็นกองเลยนะคะ ที่รถเปิ้ลยังไม่ได้ รถเปิ้ลยังไม่ได้เอาออกนะนี่ค่ะฟืนค่ะแบกขึ้นบ้าน <laughs> โจมตีค่ะทุกคน โอ้ว้าย <laughs> นู่นสองคนนู้นควงหิมะมาใส่ เดี๋ยวจะโดน โอ้โห โอเค ดูสิมันจะจบจริง อุ้ยแก่แล้วนะ ระวังนะ วันนี้ อู้อันนี้เข้าบ้านอันนี้เข้าบ้าน โอ้ย ดูเปิ้ลลองมาเก็บอีก โอ้ย โดนโดนแล้ว โอ้ย โอ้ย ดูเอากระเป๋าวางไว้เปียกหมดแล้วค่ะ ไปดูซิว่าทางกันทำอะไร มาบ้านแล้วก็ไม่ยอมเข้าบ้าน ดูเสียงนะได้ยินไหมคะ อันนี้ was machst du ไหนขอถ่ายรูปหน่อยสิ ทุกคนโอ้ แค่นั่งนะมาถ่ายรูปให้แล้ว
Jetzt mach ich so, weil das geht so und das tut weh.
Genau. Genau, da rein.
So.
Jawohl.
โซโซ โอ้โห วิวมันดีเลยค่ะหลังบ้านเนี่ย โอ้โห มาเลย
นักไว้
เออโอ้ย อ๋อ อย่าขว้างนะเดี๋ยวโดนนะ โอ้ โอ้ ไม่ปานีเลยเหรอ
ใช่ โอ้มามาดูตรงทำบริน
ดูทำบรีนเนี่ย เคสไม่กลัวเปียกเลยเหรอลูก
ไม่กลัวค่ะ เนี่ยอยากขึ้น
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ช่วยขึ้นหน่อยค่ะ
อ่ะขึ้นเองค่ะ โอ้โอ้โอ้ ไหนหันหน้ามานะ <laughs> ดูมันเขมือบเขมือบ โอ้ โอ้
ออกดีกว่า
ป้าไปไหนแล้วล่ะ ไม่ปั้น snowman เหรอลูก
อยากปั้น snowman ตรงนี้
นี่ไงตรงนี้ไง สะอาดมากเลยตรงเนี้ย โอ้เด็กน้อยออกมาเล่นเต็มเลยค่ะ <laughs> นี่ไง ตรงนี้เขาก็เล่นเห็นไหมลูก นี่ค่ะ ตรงนี้กำลังเล่นอยู่ <laughs> แล้วกำลังปั้น
ต้องทำอย่างนี้ค่ะ
นู่นไปถามป๊าป๊านู่น นู่นไปปั้นตรงนี้ตรงถนนอะ
พ่อป๊า
Machen wir Schneemann? ไปถามป๊าป๊านะคะว่าทำหรือเปล่า กำลังหาอาวุธมาให้ลูกเล่น <laughs> มาเลย
นักไว้
เออ ปั้นแล้วค่ะ ปีที่แล้วก็ปั้นค่ะ ปีนี้ขอปั้นอีก
เพราะมัน
เอาอีกแล้ว เอาไปซ่อน โอ้เคสฟินมากเลยมามาด้วยดิ ฮันนี่อีกเอา เคสถ่ายรูปให้มาม่าหน่อย โอ้ถ่ายวิดีโอให้มาม่าหน่อย
นี่ นี่นะคะแล้วมาม่าจะทำแล้วนะคะ ไม่รู้จะเป็นยัง ไงนะคะ นี่ค่ะ น่าจะหนักนะดูนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะหิมะเป็นสี นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
อุ๊ยทำไมมันเป็นสีเหลืองอ่ะป้าเอาไปทำอะไรมา ฮะ
มันเป็นสีเหลืองอยู่แล้ว
โอ้ย โอ้ยลากไม่ได้หรอกต้นป๊าลากหนักเกิน <laughs> เรามาดูกันดีกว่าบ้านเป็นอะไรดี โอ้ยถุงมือเคสดีมากเลยนะลูก
ค่ะ
ถุงมือเล่นถุงมือสำหรับเล่นสกีนะคะ มันก็จะเล่น snow ได้ดี แต่ถ้ามือเปล่าๆอย่างนี้ก็เย็นค่ะ หูเด็กๆออกมาเล่นกันเต็มเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันตกแล้วมันจะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ละลายแล้วอะ
แต่ Samstag กับ Sonntag จะมาอีก
Wie bitte?
Samstag กับ Sonntag จะมาอีก
อ๋อ ใครบอกหนู
คุณครูที่โรงเรียน
อ๋อ คุณครูบอกนะคะว่า Samstag Sonntag ก็คือว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมาอีกนะคะ แต่หิมะตอนแรกมันสวย หิมะครั้งแรกมันขาวสะอาดนะลูกเนาะ
ค่ะ
อ๋อ <laughs> อีกรอบนึง <laughs> ดีไหม <laughs> โอ้โห
ยังไม่ได้
โอ้ <laughs> โหหนูล้มเหรอลูก
ฮะ
หนูล้มเหรอคะ ฮะ ยะ
Huh?
ยะ
Not here. Other for go down a little bit.
โว
You must look.
Really?
Yeah.
Yeah. ไป we go.